โอเคครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมอันโน และวันนี้เรากลับมากับ Alan Wake ใน part ที่ 16 ใช่ น่าจะ 16 แหละ โอเค ต่อจาก part ที่แล้วเลย เราเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว มา
Ready to go?
พร้อมที่จะไปหรือเปล่า Yes ได้ save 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 เรียบร้อย
I'm ready to head to Cauldron Lake now.
โอเค ฉันต้องการไปเคาน์เตอร์เล็กแล้ว
Let's get the plan started.
และแผนจะเริ่มที่ นั่น
Okay, here we go.
โอเค ไป กัน
We'll be there for you. What do you need from us?
โอเค
I'll head to Cauldron Lake with the clicker.
ฉันจะไป เคาน์เตอร์เล็ก
Scratch will try to get you, Anderson.
สแครชจะตามคุณไปแอนเดอร์สัน
You'll need backup.
เธอต้องมี กำลังเสริม
I can tell there's no talking you out of coming, Casey.
โอเค ฉันสามารถบอกได้เลยว่าไม่มีทางที่นายจะออก
Estevez,
ไปได้เคซี่
is there a way to get that light array to the lake?
แอนเดอร์สันมีวิธีที่แสง
Oh, I've got you covered, so good news there.
ไฟได้ไหม
And we'll bring your mobile containment unit.
โอเค ฉันได้รับความคุ้มครองและ ข่าวดีอยู่
It's specially built for entities like Scratch.
และจะนำมัน ไป มันสร้างขึ้นเป็นพิเศษสำหรับเอาชนะสแครช
And this work of art, Anderson. What's the plan for that?
โอเค เรามีแผนอะไร
I'll make some calls on the way. Just meet me at Cauldron Lake.
อ่ะฮะ ไปที่ Cauldron Lake โอเค แผนของเราคือ ไป ที่ Cauldron Lake เป็นแผนที่ดีใช้รถตำรวจได้ไหมอ่ะขี้เกียจวิ่งไปหน้าโรงแรม เอาจริง
Tor,
ท้อ
I need the old gods of Asgard.
โอเค ฉันต้องการโอกอส แอฟการ์ด
I need a very special song.
และต้องการเพลง เยี่ยม โอเค โอเค ต้องการเพลงสินะ
You saw this coming, huh? Of course.
เยี่ยม
I need a song about Alan Wake.
ฉันต้องการเพลง เกี่ยวกับอ
About bringing him out of the dark place.
ลันเวก เพื่อพาเขากลับมา Alex of the Darkness โอเค Bring him back โอเค เราจะพาเขากลับมา มันทำมาเพื่อเขาโดย เฉพาะ
I hope they've still got it.
ฉันหวังว่ามันจะได้ผลนะ ต้องได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดไม่ได้ผล เราคงไม่ฝ่ามาถึงขนาดนี้หรอก ไป เขาตั้งเล็ก
Pick up, pick up.
รับสิ
David,
เดวิด
please pick up.
ได้โปรดรับหน่อย
David.
เดวิด
David!
เดวิด
It's me.
ฉันเอง
Where have you...
Stop.
หยุด
For once, you need to listen.
โอเค คุณต้อง ฟังผม
You left me.
คุณทิ้ง ผมไป
You took my daughter away from me.
คุณพาลูกสาวของเราไป
Then you let her...
แล้วคุณปล่อยเธอ
She's dead because of you.
เธอตายเพราะคุณ
And I don't
และฉันไม่อยากได้ยินเสียงคุณ
ever want to hear your voice again.
อีก
Stop calling me.
หยุดโทรหาฉัน
David!
โอ้
Jesus Christ.
พระเจ้า
It's getting worse.
โอเคมันเริ่มแย่แล้ว
It's spreading. I'm running out of time.
ฉันต้องรีบไป โอเค มาถึงแล้วเขาตั้งเล็ก ที่ที่เริ่มทุกอย่างและมันจะเป็นที่ที่จบทุกอย่างเช่นกัน มาดูกัน ได้ไปละไป โอเค โอ้เฮลิคอปเตอร์เหรอ เยี่ยม หวังว่าจะไม่ร่วงนะ
We're incoming with the lights, Anderson. Where do you want them? Set them up on the shore.
โอเค
We need to be ready if Scratch shows up. We'll be ready. Estevez out.
โอเค ไม่ได้ ไปทางนี้ทางนี้ โอ้ไม่ได้ฮิวเลือดมาเหรอเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรหนูฉันเตรียมของมาดีพอ มาฮิวให้เต็มเลย อึ๊บเรียบร้อย
That must be Tor and Odin.
มีใครขับ รถ นั่นทอกับโอดิน แน่เลย
Maybe I should check in.
ฉันต้องโทรเช็คเขาหน่อยแล้ว
Kiddo!
สวัสดี หนู
We're almost at the gig!
เรากำลังไป
And Odin's run over 4 minions of darkness!
และโอดิน
<laughs> The bus is our hammer!
รถบัสคือ
I'm driving with one hand!
อย่า
I need you to meet me at the shore. Is the song ready?
เออ
Almost!
แน่นอน
Odin's got a killer chorus!
โอเค
Come save your soul, awake new and whole. By name I will suffer. Oh, tree! Tree!
ต้นไม้
A tree? There's no tree in the song!
ไม่มีต้นไม้ในเนื้อเพลง
Who the fuck put the tree in the middle of the road?
ใครแม่งอ่อน
I know,
<laughs> โอเค
no.
Drive carefully, Grandpa.
โอเค
Pedal to the metal, bro! Metal to the pedal! Yeah!
หวังว่า จะปลอดภัย เออ
Very rock and roll way to drive.
เยี่ยมจริงๆ เสียงต้นไม้ล้มเหรอ โอ้ไปไม่ได้ โอเค ไปทางนี้ save กระสุนไว้ก่อนกระสุนยิ่งมีน้อยอยู่และ supply มันไม่ค่อย drop อะไรของดีๆให้หรอก เชื่อฉันสิฉันลองมาหมดแล้ว เสียงใครปาอะไร โอ้ โอ้เอ้ยนึกว่าไม่ตาย เสียวสูงเลย หวังว่าจะไม่หายนะ มีอีกไม่ได้เสียงตัวเดียว โอ้หลัง แหม โผล่มาด้านหลังเฉยเลยนะ โอเค อ่ะกระสุนคืนมานัดหนึ่งก็ยังดี โอเค โอเค กระสุนน้อย <laughs> น้อยน้อยกว่าที่คิดนะ
The lights in the containment cell are good to go, Anderson.
โอเค
Great. A Torah in there yet?
แสง กำลังไป
The two golden oldies,
โอ้ดีเหรอ
they're here. And they bought moonshine.
ขอบคุณครับ
I love them already.
โอเค
They're a lot. You wanted to know what art we would use? Well, that's them. I'll be there soon.
โอเคฉันกำลังไป ให้ของแค่นี้จริง
1, 2.
โอเคพวกเขามาถึงแล้ว เหลือเราคนเดียว
Feeling tonight, Cauldron Lake.
ควิดช็อต มีอีก หลังต้นไม้ น่าจะ เอ้าไม่ใช่เว้ย โอเค โอ้ย
Testing.
โอเค test test
Gonna need more reverb. I'm getting no bounce out here.
โอเค ว้าว ตั้งของกันไวจัง
Where are my chimes?
โอเค
I threw them out. Chimes are not rock and roll. Yeah, they are.
Hey! I'm here!
ฉันอยู่นี่
I'm here! Let's get ready!
ทุกอย่างพร้อมไหม
Anderson, we've set up a control center up here overlooking the area.
อ่าฮะ
Anderson, I can drop more beer down for you if you're running low.
โอเคฉัน drop ของไปรอบๆ
I'll use the lights to hit the Taken when they come.
แล้ว
Light them up for you.
โอเค พวกเขาจะใช้ไฟของ กล่อง
Bad news is we were in a hurry.
เนี่ยเหรอ
The power supply is spotty. Your partner here will try to keep it running.
กระสุน ได้อยู่
But I'm not a damn mechanic.
กล่อง
I wish your tech guy was here, Karen.
โอเค กล่องนะกล่องโอ้ยา อู้มีของให้พร้อม เยี่ยม โอเค
Just like old times, right, bro?
โอเค
Fighting the forces of darkness with heavy metal!
พร้อมกันแล้วนะ โอเค
Grandpa, you signal me when the song is done, and I'll use the clicker to bring Wake back.
โอเค
Hit it!
เอาเลย
Hello, Cauldron Lake.
โอ้หวัสดีเขาต้อง เลส
Great to see so many federal agents here tonight.
ยินดีที่ได้เจอกันอีกในค่ำคืนนี้
Prepare to experience a soul-searing, mind-frying act of black magic and sorcery.
เตรียมสัมผัสประสบการณ์สีดำเร่าร้อน และเวทมนต์ และ พ่อมด
This song goes out to our favorite tortured writer.
เพลงนี้มอบให้กับนักเขียนที่ถูกทรมานของเรา
Let these sweet tunes guide you out of the darkness.
ให้เพลง ไพเราะเหล่านี้นำทางเขาออกมาจากความมืดมิด
It's called Dark
Dark
Ocean
Ocean
Summoning.
Summoning
Ah! <laughs>
โอ้
Hey, you're making me look bad in front of Saga, bro.
ไหวไหมคุณ ปู่ โอเค
Let's try that again.
โอเค อีกรอบหนึ่งไม่เป็นไร เราแค่มีของที่จำกัดเฉยๆในพื้นที่ที่จำกัด Survive รอดไปให้ได้ จัดมา
A whole lot of paranational crimes happening right now.
ใช้ปืนพกดี กว่า
But it's fucking awesome.
โอเค
<laughs> I want a t-shirt.
The show's drawing a crowd.
Taking incoming, Anderson.
โอเคใจเข้มมาแล้ว จากทางไหน ในน้ำ ยิงไม่ได้ <laughs> มาอยู่ในน้ำ
More taken on the way. I have them in the light.
ตาย
Anderson on the left.
โอเคครับ ขอโทษครับ หลบได้อีก จากการตัววิ่งก่อน
I got him for you, Anderson.
เสร็จไปหนึ่ง สอง
They're coming.
โอ้ ไกลเกิน แย่จัง อุ๊หลังเข้า
More ammo waiting.
วิ่งเข้าไป และฟาดมัน และอีกนัดหนึ่ง ฮู้ รีโหลดเร็วๆหน่อย จะทะเล Reload
Anderson, trouble on the way.
ขอฮิวก่อน Reload อู้ ตาย ลูกซอง อร่อยนะ ยิง ยิงเข้าไปกันเยอะๆโอ้หลังเลยโอ้
I'll get him into the light.
อืม อืม
I'll blast him with the light.
อืม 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 อู้
I'll light him up.
แบบนะเป็นอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอ้โห โอ้โห โอ้ หลบ แรงยิง รีโหลด
Anderson, they're trying to stop the song.
อืม อืมอีกดอกนึง โอเค เรียบร้อย เก็บของ
<laughs> The power of rock and roll.
เก็บของเก็บของเก็บของ
There. I connect you to the doll.
โอเคมันกำลังมา
That's the keys to your
โอ้โห158นัด เอามาทำไมให้เยอะแยะ ตอนนี้แหละ โอเค ตัวจริงหรือตัวปลอมล่ะคราวนี้
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
Why didn't it work?
ทำไมมันไม่ได้ผล
I did everything right.
ฉันทำทุกอย่างถูกแล้ว
Art to bring him back? Clicker to make it real?
ศิลปะทำเขามาใช้คลิกเกอร์
So where the fuck is he?
แล้วเขาอยู่ที่ไหน
Parliament Tower.
Parliament Tower
It was back.
ฉันกลับมาแล้ว โอเค ได้เวลาเราสู้ต่อแล้ว เวก ไปกัน มาสครัคมาตัวตัวกับฉันซะ
I'd been here many times before. I didn't know how many.
ฉันมาที่นี่หลายครั้งแล้ว
This felt different.
ฉันไม่รู้สิแต่ครั้งนี้มันแปลก
Like my last chance. If it wasn't already too late.
ฉันสัมผัสได้มีบางอย่างเปลี่ยน หวังว่าทุกอย่างจะไม่สายเกิน ก่อน ไปซะแล้ว
Nobody lived here anymore.
โอ้
Was I too late?
ฉันมา ฉันช้าไปเหรอ
Scratch was in there, writing his horror story.
สแครอยู่ที่ นี่เขียนเรื่องราว
There was still time to stop him.
สยองขวัญ
I needed to get inside.
ฉันต้องเข้าไปข้างใน เรามีอะไรใช้ได้บ้าง The Dark Place The Art of Alan Wake มา
I
ฉัน
It won't end.
มันจะไม่สิ้นสุด
Like a nightmare I can't wake up from.
ฝันร้ายที่ฉันไม่อาจตื่นได้
I thought I could contain Alan in my photos, but
ฉันคิด ว่าฉันสามารถ ให้อลันในรูปถ่ายได้ แต่
I can't.
ฉันทำไม่ได้
The monster just keeps coming back.
ปีศาจก็แค่กลับมาเรื่อยๆ
Every night.
ทุกค่ำคืน
Like waves hitting the shore.
เหมือนคลื่นกระแทกที่เข้าหาฝั่ง ฉัน
I'm so tired.
เหนื่อยมาก
He's here all the time.
เขาอยู่ที่นี่ตลอดเวลา
There's so much rage inside of him.
มีความโกรธ
I can't stand it anymore.
แค้นในตัวเขามาก ฉันไม่สามารถรับมันไหว
God, I tried so hard.
ฉันพยายามอย่างหนัก
I can't.
แต่ไม่สามารถ
I can't.
ฉันทำไม่ได้
I have made a decision.
ฉันตัดสินใจแล้ว
Most of you won't understand.
พวกคุณส่วนใหญ่คนไม่เข้าใจ โอ้ไม่ อย่าใช่อย่างที่ คิดนะ
People call me an artist,
ผู้คนเรียกฉันว่า ศิลปิน
but I don't care about any of that.
แต่ฉันไม่สนใจอะไรแล้ว
I just wanted to show the world what I see.
ฉันแค่อยากแสดงให้โลกเห็น
I can't keep going like I have been.
ฉันไม่สามารถไปต่อเหมือนที่เคยทำได้
It's time for a perspective shift.
ถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว
To go from
เพื่อเปลี่ยนจากช่างภาพ
photographer to subject.
ไปสู่อย่างอื่น
From artist to art.
จากศิลปะสู่ศิลปิน อลิสเวสใช้ชีวิตของเธอเองหลังจากเสร็จงานใน The Dark Place ไม่นาน เธอจะพลาดแต่ชีวิตอยู่ต่อไปเพื่องานศิลปะ สิ่งต่อไปนี้คือรูปถ่ายสุดท้ายของเธอ ใครน่ะ ซาก้าเหรอ ไม่ อ๋อ
Alice was dead.
อลิสตายแล้ว
Scratch
สแค รช
tortured her until she couldn't stand it anymore.
ทรมานเธอจนทนไม่ไหว
Until she broke. And all that time,
จนกระทั่งเธอแตกสลาย
she thought it was me.
ตลอดเวลา ที่ฉันอยู่
Scratch was still here.
สแครชยังอยู่ที่นี่
He hadn't escaped the dark place yet.
เขายังไม่ได้ไปจากที่นี่
He was scratching my edits out of return.
เขา กำลังแก้ไขมัน
I had seen this before.
ฉันเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน
This was not Scratch.
นี่ไม่ใช่สแครช
This was me.
นี่มันฉัน
Caught in a loop.
ในลูป
I had stopped myself trying to fix the manuscript.
ฉัน หยุดตัวเองเพื่อพยายามแก้ไขต้นฉบับ
I was the one haunting Alice.
ฉันคือคนที่ตามหลอกหลอนอลิ
It was always me.
ส มันเป็นฉันเสมอ
I killed her.
ฉันฆ่าเธอ
This is the ritual to lead you on.
นี่คือ พิธีกรรม
Your friends will meet him when you're gone.
ที่จะทำคุณไป เพื่อนของคุณ จุดสิ้นสุดของการเริ่มต้น
I'm getting off this time.
We did bring Wake back from the dark place
ฉัน นำ
with the song and the clicker.
โดยคิกเกอร์
But he didn't end up here now.
แต่ไม่ใช่เขาตอนนี้
He landed on the shore after I faced Nightingale in the overlap.
เขากลับมาหลังจากที่ไนติงเกลมันทับซ้อนกัน
Hey!
เฮ้ย
Are you okay?
คุณโอเคไหม
No! It's my fault!
มันความผิด ผม
It got out! With my face! Scratch!
มันสแครช
That night I found Wake here.
คืนนั้นฉันเจอเวทที่นั่น
He appeared because of this.
เขาปรากฏตัวเพราะสิ่งนี้
The summoning.
The Summoning
That was Wake.
นั่นคือเวก
Scratch wasn't pretending to be Wake.
สแครชไม่เคยแกล้งทำเป็นเวท
They're the same person.
พวกเขาเป็นคนคนเดียวกัน
He's here! Scratch!
สแครชอยู่นี่
Anderson!
ระวังแอนเดอร์สัน
Estevez, Scratch is Wake with the dark presence inside him.
สแคร ชคือเวท
He wants the clicker.
ไอเดีย ดาเมเซสอยู่ข้างใน เขาเปลี่ยนแผน
Change of plan. I'll lure him to the cell. When we're inside, lock it and blast it with all you got.
โอ้
Hit him, Estevez!
He's too fast. Anderson, pin him down with gunfire for me to get the light on him.
On it!
อ๋อ
Anderson, we lost power.
โอเค เราต้องแค่เข้ากรง
Trap him now!
Got him. He's trapped. This is your shot, Anderson. Turn the lights.
Is out. He's coming for you.
Anderson, he's coming.
โอ้ อีกรอบหนึ่ง โอ้เจ็บแล้วน่ะ โอ้ มาเข้ามา โอ้อีกหน่อยอึ๊บ
I got him pinned. Hurry, Anderson.
รู้แล้วกำลังรีบ
Shit, he's free. Lost the lights.
Hang in there, Anderson.
One more light away.
โอเคโอ้ โอ้โอ้ยังโดนอีกเหรอเนี่ย
Back.
มา
He's too fast for me. Shoot him!
โอ้ไม่ได้ โอ้โดนอะไร
More ammo waiting.
I can trap him with the light if you slow him down.
โอ้ย โอ้ส่องไฟให้มันทีขอร้อง โอ้ เข้ามา
Now, Estevez! The light! I got him trapped. Go, go, go!
โอเค
Got away!
I'll fix it. We can hit him again.
โอ้
Get him in the cell.
โอเค ต้องล่อเขาเข้าไปข้างใน โอเค
Estevez, Casey, now!
เอาเลยเคสซี่
Oh.
I'm sorry.
ผมขอโทษ
Wait. Is it you?
เวท นั่นคุณเหรอ
I'm so sorry.
ผมขอโทษ
Did it work?
ทุกอย่างโอเค
Casey?
เคซี่
Not Casey.
นั่นไม่ใช่เคซี่สครับ
Don't let him.
ไม่
I hate to be the bearer of bad news, folks, but it's official.
ฉันเกลียด ข่าวร้ายแต่เป็นทางการ แล้วเทศกาล
Deerfest is canceled.
Deerfest ถูกยกเลิก
Today, Bright Falls feels a little less bright.
ไบฟอร์รู้สึกสดใสน้อยลง